สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่อง YouTube ช.วัชรพล เอาวันนี้พาผู้ชมมารับชมเจ้า Caterpillar สามสองศูนย์ ดี ทู ครับคุณผู้ชม ตรงนี้เป็นหน้าดินนี่เป็นลูกรังนะ เป็นลูกรังแล้วก็ ข้างล่างนี่เป็นดินเหนียว ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์เขาครับสำหรับเจ้า Caterpillar นะ คันนี้นี่ ให้คุณผู้ชมดูปุ้งกีเขาหลังปุ้งกีเขานี่มีตะขอเกี่ยวตะขอยกนี่ สองตะขอใหญ่ๆเลย เหมือนกับว่างานยกนี่เป็นงานของเขานะคุณผู้ชม เอาทีมนี้ก็ตักใส่สิบล้อครับ เจ้าปีกนก เอ็ม สาม เอ็ม ครับสองร้อยสี่สิบแรงม้า เมื่อกี้หนึ่งคิวครับก็น่าจะ น่าจะตักกันไม่นาน เอาสามสองศูนย์คันนี้ก็เป็นรถขนของทีมงานกำนันสมพรนะครับ ทีมงานสิบล้อเนี่ยก็วิ่งกันสบายครับเป็นสองเพลา ถึงจะใส่เยอะแต่เขาก็เอาตัวรอดได้นะ รถขุดแคทนี่ก็เป็นรถขุดที่ เจาะเนืดเจาะเหนียวเจาะแข็งได้ดีครับคุณผู้ชม รู้สึกว่างานขุดของเขานี่ดูจะสบายๆเลยนะ ตัวแรงครับตัวแรงน่าจะสามสี่สี่นะคันนี้ โอ้เจอชั้นพลานหินเจอลูกลังครับนั่น เอาสำหรับท่านใดนะครับที่มีใจรักในเครื่องจักรกลหนักนะครับก็สามารถที่จะเข้ามารับชมกันได้กับช่อง YouTube ช.วัชรพล ก็สามารถติดตามกันได้ทางเพจ Facebook ช่อง YouTube แล้วก็ จะเป็น TikTok นะครับก็สามารถติดตามกันได้ ก็จะมีประเภทของเครื่องจักรกลหนักทุกประเภทครับ รถขุดรถแทรกเตอร์รถไถรถมอเตอร์เกรดรถเครนรถโมบายเครนรถเฮียบนะครับ หรือว่าจะเป็นรถหน้าตักหลังขุดรถเกี่ยวข้าวรถ ตีนตะขาบรถตีดินตีนตะขาบนะครับก็มี สำหรับรถขุดเองก็มีหลายไซส์หลายขนาดให้รับชมกันครับตั้งแต่ขนาดหนึ่งตันถึงห้าตัน หกตันเก้าตัน สิบตันสิบสี่ตันครับ สิบห้าตันสิบแปดตันยี่สิบตันแล้วก็เป็นไซส์ใหญ่เลย ยี่สิบห้าตันสามสิบตันสี่สิบตันแล้วว่าแปดสิบตันก็มีนะครับ สามารถที่จะเข้ามารับชมกันได้ อยู่ใน playlist ก็ทำไว้ให้เรียบร้อยครับท่านสามารถที่จะเข้าไปรับชมใน playlist ได้เลยนะ เสียงเครื่องค่อนข้างนิ่มเลยครับ จะทำทางแก <laughs> ปีนล่องให้ลูกหลานด้วยนะนี่ ปีนล่องให้ด้วยครับ โชว์พลังโชว์ศักยภาพไปเลย สำหรับสเปคหรือว่าข้อมูลของเจ้า Caterpillar สามสองศูนย์ ดี ทู นะครับ ใช้เป็น roller เจ็ดตัว carrier สองตัว ใบแท็กแปดสิบเซน ก็ถือว่าเป็นช่วงล่างปกติสองร้อย คันนี้เองก็ใช้เป็นเครื่องยนต์ของ Caterpillar เองครับ เป็นเครื่องยนต์หกสูบนะ เป็นรหัส Cat C เจ็ดจุดหนึ่ง ครับ ก็เป็นเครื่องเดียวกันกับตัว Next Gen นะ Cat C เจ็ดจุดหนึ่ง อยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบหกแรงม้าครับผู้ชมครับ รอบการทำงานก็ที่อยู่ที่ สองพัน รอบต่อนาที ตัวนี้ยังไม่ลดรอบเหมือนตัว Next Gen นะครับ ตัว Next Gen เนี่ยจะลดรอบแล้ว หนึ่งร้อยสี่สิบหกแรงม้า น้ำหนักตัวของเขานี่อยู่ที่ ยี่สิบสอง ตันครับ ยี่สิบสอง ตันกับอีก หนึ่งร้อย สองร้อย กิโลกรัม ไม่มีเสริมแผ่นเหล็กพิเศษสามแฉกหรือว่าแผ่นเหล็กพิเศษให้นะครับ ใช้เป็นบุ้งกีขนาดห้าฟัน หนึ่งคิวนะครับ สำหรับเจ้า สามสองศูนย์ ดี ทู อ้าว ก็รับชมกันต่อคลิปหน้า อี พี หน้าครับ อ้าวลืมบอกไปว่าคันนี้ หนึ่งหมื่นหกพัน ชั่วโมงครับ หนึ่งหมื่นหกพัน กับอีก หนึ่งร้อยสิบสาม ชั่วโมงนะ ก็ถือว่า สภาพยังกิฟอยู่ครับ เอารับชมกันต่อคลิปหน้า อี พี หน้าครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด see first แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องชอวัชรพลด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆ ตอนนี้ช่องอัพคลิปลง สำหรับวันนี้ผมแล้วก็ เจ้า สามสองศูนย์ ดี ทู ทีม อ่า ทีมงาน กำนันสมพรนะครับ ก็ต้องขอลากันไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ลาละครับ